สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในเกมอะไรกันเอ่ย
Mini World Block Art ใน map ผจญภัย
เย้ ก็วันนี้เราจะเป็น part ที่เท่าไหร่แล้วนะ
ภาคห้าล้าน
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆ part ที่เท่าไหร่
สาม
ใช่ วันนี้เราจะมาหาแร่กันนะคะ ก่อนอื่นไปนอนก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นอนแล้ว
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน โอเคนอนละ
โอเค
ตื่นเช้ามา
เช้าแล้วเช้าไวมากเลย ไวเหมือนโกหก
ตื่นเช้ามาคือต้อง ทำอะไรเอ่ย
กินข้าวซึ่งหิวมาก เราไม่ต้องกินแล้วมั้งพี่นิว เขาเติมอยู่แล้วร้อยร้อยสามสิบเลยนี่
ฮะ
ร้อยสามสิบ พี่นิวเตรียมอาหารไปยัง
อาหารเหรอ โอเค
ยัง เตรียมยังครับ
เตรียมแล้ว
โอเค เตรียมจอบยัง
เตรียมที่ขุดหิน
อ๋ออ๋อ พี่นิวแต่ว่า
ก็คุดไฟ
เอิ่มโคมไฟหนูมีสี่สิบแปดอันอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ครับไป
เราไปค้ากันก่อนไหม
ใจเย็นรอก่อน ใจเย็นใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
อ่าฮะ
ใจเย็นๆนะ อ่ะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค นี่อ้าว <laughs> โอ้ย
ใจเย็น รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บใจเย็นๆนะ
โอเค หนูกระโดดเอ้ยเดี๋ยวหนูลงไปข้างล่างรอก่อนนะเดี๋ยวหนูไปรอข้างล่าง โอเคเปล่า
โอเค
หนูไม่อยากลงไปอ่ะ
มาเอา pickaxe ก่อนไหม
โอเค
ผมมาเอา pickaxe กัน
จัดของแป๊บ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยอ๋อโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะ ว้าว แอป
แอดทองแดง
เดี๋ยวหนูไปตีมอนก่อนนะที่อยู่ตรงทางเดินแล้วก็จุดไฟด้วยเอ้าพี่นิว
ใจเย็นก่อน
เวลแค่สามอันเอง
เดี๋ยวต้องหาที่ที่ลงถ้ำก่อน รู้แล้วจะลงไหน ตามมา
พี่นิวหนู โอเค แล้วหนูด้วย หนูเด้งดึงดังไปโอ้โห นั่งด้วย
มาสิเอา
นั่งด้วยพี่
เอาดังงอไปเก็บเอาดังงอไปเก็บ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา แล้วจะเอามาทำไมนี่
<laughs>
ไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ
มันกระโดดสูงได้นะ
ใช่
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเคขึ้นมาแล้วครับ
จะไปอย่าให้เสีย
ว้าวสองร้อย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อืม กระตุกจังเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห กระโดดสูงสูง
อืม กระโดดสูงไหม
สูง
เอ่อ
ติดติดติด
ใจเย็นใจเย็น อืม ขอเวลา
พี่นิวนกตอนนั้นเอ้ยพี่นิวจอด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 
เสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่ง
แตงโม
เก็บเก็บอาหารเก็บอาหาร
อย่าเพิ่งกินแตงโมนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปปลูกด้วย
งำงำงำเนี่ยอยากเล่นอยากเล่น โอ้ยนกจมน้ำอุ้ยพี่นิวไกล
นกไม่จมน้
ไกลไปไหม
ำนี่เนี่ยฮะหาไกลๆดีกว่า
ติด พี่นิวติดติดติดอุ้ยภูเขา พี่นิวนี่แหล่งแกะชั้นดีเลย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี้แกะมันสู้
เดี๋ยวต้องหา <laughs> หาแร่ไกลหน่อย
เดี๋ยวนี้แกะมันซ่าซ่ามากเลย
ใจเย็น
เอ้ยเอ้ยจอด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 ครับจอดครับจอดครับผม
เนี่ยหาตรงเนี้ย
โอ้ สองลูกเลย
อืม
โหโชคดีมากแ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 กโอ้ยฟักทองบนนี้เต็มเลย
อ่ะฮะ
มีอาหารกินแล้วเรา
ดีอะ
เหมือนกับว่าเราแบบจน <laughs> ไม่มีอาหารจะกินกินฟักทองกินแตงโม
บัวไปทางนี้บัว
ถ้าหนึ่งนะหนูขอ หนูอยากตีแก่ตีแก่
มาพี่
มันจะสู้ไหมสู้อ้าเอามันมันไม่สู้มันไม่สู้
แกสู้
มันไม่สู้ เพราะฉะนั้นเราตีกันได้สบายสบายอ้าวพี่นิวเจอไอ้เหรอ
เจออะไร
หนูว่าหนูยังไม่ใช้ เอ่มของเต็มตัว
ไม่เก็บของก่อนนะ
ง่าหนูทิ้งได้กับก้อนหินเท่ากัน
มาพี่ได้ด่วน
อ่ะฮะ
อืมมันต้องขุดลงแล้วล่ะ
เฮ้ยอ้าวตกใจหมด
ตกใจอะไร
พี่นิวเคยไหนกันแน่ หนูนึกว่า ก่อนลอยฟ้า แบบนี้จะเจอไหมนี่
เออเอาไว้พักหน้าดีกว่า
เดี๋ยวผมมานะครับ
โอเค
เดี๋ยวพี่นิวขุดถ้ำไปก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะขุดไปเรื่อยๆอ่ะ
อือพี่นิวพี่นิวใช้ฮีเตอร์หินดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลือง
พี่ไม่มีเอเตอร์หินเอเตอร์หินอยู่บ้าน
เอ้า จบ
เฮ้ยขุดขุดมาเจอไอ้นี่เลยอ่ะ
คุณเจออะไรอะ
โอ้ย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  ตัวอะไรเนี่ย อะโบโคตอ
หนูหนูขอลองหน่อย
อะโบโคตอ
โอ้โหโอ๊ย ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้จ้ะ
ใช่อย่างที่คิดไหม
ไม่รู้
เราต้องเปลี่ยนที่แล้วล่ะ
ลองขุดไปเรื่อยๆสิ จับไปสิอย่าให้เสีย
ปักไฟด้วย
แป๊บนึง
หนูขออุดแป๊บหนึ่งนะ ใกล้ถึงยังโอ้ พี่นิวอีกไกลอ่ะ
อือฮึ
โอ้อยู่ตรงนู้นอือหือ
เดี๋ยวพี่ขอขุดแยกอีกทีนะ
อยู่นู่นอีกทางนึง
ทางไหน
มีเห็นหนูไหมเห็นหูหนูไหมทางนู้นอ่ะเห็นหูหนูไหม
ไหน
เห็นหูหนูไหม พี่นิวก็พยายามจะขุดบล็อกแบบหนูแล้วก็ทำเป็นมุมมองแบบข้างหลังอ่ะ
อืม พี่พี่จะไปขุดอีกทางไง
โอเค
โอ้ยพี่เจอเหล็ก
เฮ้ย
ก้อนเดียว
เอ้า แล้วพูดทำไม
เจออยู่ก้อนเดียว
วัดแล้วแล้วแล้วพูดทำไม
ก็บอกว่า ก็บอกให้รู้ไงว่าเจอ
โอ้โหวันวันอะไรอันเขาเรียกว่าเอ่ม โชคดีนิดเดียว
อืม
<laughs> จริงไหม โอ้ยแต่อยากได้เหล็กมากเลยอ่ะตอนนี้ขาดแคลนเนาะ
เพิ่งเจอเนี่ย ไปเรื่อยๆเฮ้ยพี่เจอทำแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงจริงจริง
หนูหนูหนูใกล้ถึงแล้วอ่ะพี่นิว
พี่เจอพี่เจอทำแล้ว
ไหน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 
เฮ้ยเจอทองแดงกับเหล็กด้วย
เฮ้ยเจอทองแดงเหรอ
อ่า
อุ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก
ขุด
พี่นิวแปลว่าพี่นิวขุดไม่ทั่วถึงพี่นิวไม่ได้หันมามองพี่นิวพี่นิวไม่เห็นพี่นิวไม่สังเกต
ใจเย็นพี่เจอตรงนี้ก่อน
โอเคเฮ้ยเหล็ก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 
อืม มีลาวาด้วย
เฮ้ย ฮะ
ลาวาด้วย
จริงอ่ะแปลว่าลึกมากเลยนะพี่นิว
อืม
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่อยู่ที่อยู่ที่ความสูงนี่สิบเจ็ดเลยนะ
เฮ้ย อู้ my god พี่นิว ครองอาณาจักรนี้ไปเลยเดี๋ยวหนูไปครองอาณาจักรนู้นหนูคิดว่ามันน่าจะอยู่ เหนือเหนือพื้นดินน่ะไม่แน่ใจอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็เจอมอนด้วยอ่ะ monster
เออจริงอ่ะ
อือฮึ
อย่าไปอีกทางหนึ่งนะพี่นิวก็ต้องถ้าพี่นิวไปอีกทางหนึ่งพี่นิวเตรียมกระบองไว้
อ่าฮะพี่ขอขุดพี่พี่ขอขุดอะไรด้วยก่อน
บอกไว้ โอเค หนูทำทางขึ้นไว้แล้วนะ
โอเค
มันมันไกลเกินไปไหม
พี่พี่เจอทรัพยากรแล้ว ทรัพยากรทองแดง
โอ้ ยจะขุดอีกไกลไหมนี่
เจอเจอเจอทองแดงโคตรเยอะเลย
พี่นิวไม่ใช่ว่าพี่นิวแห่ไปเจอไปเจอเพชรนะ
โอ้ย
ฮะ
แล้วมันมีอุปกรณ์ที่ที่ขุดเพชรได้ไหมล่ะ
ก็เราก็แคปไว้ก่อน พี่นิวหนูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ยหนูต้องไป ที่ที่พี่นิวอยู่แล้วล่ะ
อ่ะ พี่เจอมาใช้แล้ว
หนูขอไปช่วยพี่นิวนะ
อ่ะ พี่เจอมาใช้ด้วยอ่ะ
แล้วทีนี้เราก็ค่อยวับกลับบ้านกัน
อืม พี่เจอมาตะไคร้ด้วยอ่ะ
จริงอ่ะจริงอ่ะไปดูหน่อยไปดูหน่อย
โอ้ทองแดงเยอะมากแล้วก็เจอเหล็กด้วย
โอเค
เออแร่ ที่ต้องการแล้ว ก็คือเหล็กนั่นเอง
เฮ้ยพี่นิว ของดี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 
เข้ามา อะไร
และสถานี เอ้ยของดีเหมือนกัน
เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้
อ้าวพี่นิวหนูเจอไทเทเนียม
เฮ้ยขุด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 
คุณไม่ได้ใช้เหล็ก
โอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่ย
ค่อยมาขุดรอบหน้า
ฮะ
ค่อยมาขุดรอบหน้า จะจะขุดรอบหน้าไหม
ขุดครับ อยากจะร้องไห้ อยากจะปี๊ดแตก
นี่นี่เพิ่งเจอนี่เพิ่งเจอเหล็กแค่แปดก้อนเองนะ
อุ้ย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 
นี่เพิ่งเจอเหล็กอีกแปดก้อนนะแล้วก็พี่พี่กำลังขุดทองแดงอยู่
โอเคหนูกำลังขุดสถานีวาร์ปอยู่ อุ้ย อ่าหลอดอาหารเพิ่มเยอะมาก ไอ้นี่ด้วยบิน <laughs> แล้วก็ไม่มีแล้วใช่ไหมพี่นิว
พี่เจอ เออมันต้องต้องสำรวจไปเรื่อยๆแหละ โอ้เจอเหล็กเยอะแล้วมากเลย
อุ้ยพี่นิวเจอสถานีอวกาศอีกสองอันแน่
เออละ เออถือถือว่าเป็นของดีนะ
รุกรุก เกินไปไหม
ตอนนี้คือได้มาแค่นี้เอง น้อยมาก น้อยมากๆเลย
น้อยสุดๆหนูได้ทองแดงอันเดียว <laughs> แต่หนูได้เหล็กมาประมาณเจ็ดก้อนแล้วสถานีอวกาศมาสามอัน เหลืออีกสองอันก็จะครบแล้วพี่นิว
โอเค
แล้วทีนี้เราก็จะสร้างสถานีวาร์ปได้แล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะบัว
ทำไมอ่ะ
มันต้องหามันต้องหาสถานีบัฟด้วย
อ๋อมันต้อง เปลี่ยนในนี่ด้วย
อืม
เจอไทเทเนียมอีกแล้ว
แต่ยังไม่มีพวกเหล็ก เอ พี เอ็ก เหล็ก
ใช่ อยากจะร้องไห้
ใจเย็น
น้ำตาจะไหลริน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากจะร้องไห้
เย็นก่อน
อุ้ยเจอทั้งสองก้อนนะพี่นิว
อุ้ยพี่ตาย
อุ้ยถ้าเกิดว่าเราเจอสามก้อนแล้วนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราขุดมาโคตรโคตรโคตรของโคตรของโคตรลึกอะแต่ก็ไม่ได้ลึกอะ ก้อนที่สี่
โอ้
My god
อย่างเยอะ ถามไม่ต้องขุดหรอกที่ที่บ้านมีเยอะ
อ่ะ
ใช่ไหม
อุ้ยไทเทเนียมก้อนที่ห้า
แต่ขุดไม่ได้
ใช่ อุ้ยแต่เราโชคดีนะเนี่ยเราเจอพิกัดมันเยอะมากเลยอะ โอ้ยนึกว่าจะเจอเพชรนะ
เพชรหายาก
ร้องไห้ สงสาร
อ่า เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันแร่แร่เนี้ย
ฮะ อือ
ค่อยค่อยมาหาต่อภาคหน้าแล้วกัน เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
ใช่
เอาแค่นี้ไปก่อน โอ้ทองแดงเยอะ
ฮะ
ทองแดงนี่โคตรเยอะ
อืม
ทองแดงเยอะมากเดี๋ยวค่อย ที่เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี่คือค่อยมามาคุยอีมาคุยภาคหน้ากัน
ใช่
โอ้ยมัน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  มันเตอร์มันเตอร์
ป้าหนึ่งนั้นหนูขอหนูขอเก็บแร่เหล็กก่อน
ไอ้พวกแร่อะไรเนี่ย
โอเค
มากลับบ้านกันก่อน
โอเคโอเค แล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
พี่นิวใช้ไป warp หรือว่าเราจะจำทาง
เดินกลับแล้วก็พี่วาร์ปดีฝ่า
เฮ้ยพี่นิวถ้า warp เดี๋ยวหาถ้าไม่เจอนะ
ไม่เป็นไรพี่พี่เซฟพิกัดแล้ว
โอเคโอเคงั้น warp เลย แป๊บหนึ่งเอาไม้ออกจากสองสาม สี่
อืม
พี่นิวมาแล้ว เราเราเก็บของสำคัญหล่อน
เอาเดี๋ยวต้องไปเผาแร่แล้วล่ะ
โอเคอ่ะพี่นิว อันนี้เรื่องแรกเป็นหน้าที่พี่นิวนะ
จัดไป อย่าให้เสีย
โอเค งั้นเดี๋ยวหนูขอเก็บอาหารไว้ก่อน
พี่ว่าจะทำเตาใหม่อยู่ด้วยด้วยด้วยนะ
อือฮึ
เอ้ยบัวได้ขุดทานมาเปล่าขอขอทานหน่อย
คุณสี่ได้มาหนึ่งชุดกับอีกสิบห้าอันเลยอ่ะ
ขอทานหน่อย
พี่นิวพี่นิวว่ามันบังเอิญเกินไปไหม
บังเอิญ
คบไฟหนูมีหนึ่งชุดกับอีกห้าอ่ะกับอีกสิบห้าอันอันนี้เหมือนเป๊ะเลย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> บังเอิญเนาะ
อืมอืม
แล้วหนูก็เหลือสี่สิบแปดเหมือนเดิม
โอเคพี่ขอเผาแร่ก่อนแล้วกัน
งงไหม พี่นิวพี่นิวว่ามันบังเอิญเกินไปไหม
บังเอิญไปบ้าง
โอ้ย หนูเกือบตก
จริงดิ เสร็จแล้ว
ลงไม่ได้
ได้เวลาครับเตาเผาเหล็กแล้วล่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวขอกินอาหารแป๊บนึงอ่ะเออเจออาหารไม่ได้อยู่ที่ตัวขอกินอันเดียว
เหล็ก ครับเลย ครับเลย แล้วก็เอาใส่กล่อง
หนูหนูเกือบกินไอ้ไม้เนี่ย อุ๊ยเว้ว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  โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เวลเต็มเลย
โอเค
หนูน่าจะจุดแล้วลืมเก็บอะ โอ้ my god งั้นเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บายค่อยเจอกัน part หน้า บาย
ค่อยเจอกันใน part ที่สี่
อย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้า
บ๊ายบาย
บาย